เกาหลีใต้มีข้อกังวลอย่างมากต่อท่าทีของรัสเซียในยูเครนนะครับในขณะเดียวกันเมื่อเห็นภาพชัดเจนแล้วว่ามีความพยายามที่จะร่วมมือ ระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียก็ยิ่งสร้างข้อกังวลที่เป็นภัยคุกคาม ต่อเกาหลีใต้มากยิ่งขึ้นทีนี้เกาหลีใต้จะเปลี่ยนจุดยืนหรือไม่ผมคิดว่า ไม่น่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เกาหลีใต้พยายามยืนยันมาตลอดก็คือการปฏิบัติตามกฎบัตรสหประชาชาติและกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่ง เกาหลีใต้พยายามที่จะหลีกเลี่ยงมาโดยตลอดในการที่จะเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงกับรัสเซียหากเกาหลีใต้เลือกจะส่งอาวุธโดยตรง นั่นแปลว่าเกาหลีใต้กำลังส่งสัญญาณการเป็นศัตรูกับรัสเซียวิธีที่ทำได้และทำอยู่ในเวลานี้ด้วยก็คือการส่งผ่านประเทศที่3ซึ่งอยู่ในเนโต้ทริปแรกของประธานาธิบดียุน หลังจากขึ้นดำรงตำแหน่งเนี่ยคือทริปที่ไปเยือนสเปนในช่วงเวลาที่มีการประชุมเนโต้ นะครับแสดงให้เห็นว่าเกาหลีใต้ให้ความสำคัญต่อเรื่องนี้อย่างมาก